ทุกๆพลังครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกๆพลังของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นะครับ อ่านะครับสำหรับท่านที่ ร่วมฉลองวันคริสต์มาสนะครับตามสถานที่ต่างๆเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับอ่านะครับ หรือจะไปเดินห้างนะครับไปจัดตามสถานที่ต่างๆนะครับเนาะสำหรับวันคริสต์มาสนะครับเนาะนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับอ่าไปใส่มาใส่ก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับพ่อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับของอีหลาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่านะครับ สำหรับคิวงานของสาวน้อยนะครับก็ช่วงนี้ก็วนเวียนอยู่ครับแถวศรีสะเกษเนาะครับเนาะมามาคืนกันอยู่เนี่ยครับโพธิ์ศรีสุวรรณมื้อแลงน่ะเทิบไปทางโนนคูนอยู่นะครับอ่าเห็นพยศประกาศนะครับ เออนะครับวนเวียนไปสุรินทร์นะครับแถวนี้แหละครับเนาะวนมาศรีสะเกษแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดครับ ก็จะเป็นอ่านะครับงานใหญ่ของบ้านอีหลานะครับเนาะบ้านหนองคูนะครับตำบลจาดอำเภอเมืองจังหวัด ศรีสะเกษครับอ่านะครับ มาเข้าดาวก็ทำกันหลายๆครับพี่น้องครับอยู่บ้านอีหลานะครับเนาะวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพ่อเอกผู้จัดครับพ่อเอกเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับพี่น้องอ่านะครับ แล้วก็ ต่อด้วยครับวันที่หนึ่งนะนะครับคงจะเป็นวันที่พ่อพ่อแม่ภูมิใจแล้วก็ ดีใจปลื้มใจนำอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับงานขึ้นบ้านใหม่นะครับวันที่หนึ่ง มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งขอบของครอบครัวอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยนะ มารวมยินดีนำกันครับ มีรถแห่นะครับตอนเช้านะครับอ่านะครับ มีวิธีการนะครับขึ้นบ้านใหม่แล้วก็มี รถแห่นะครับเนาะของวันที่หนึ่งมกราคมหกแปดนะครับเนาะ นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหรือบ้านฮักของอีหลานะครับก็สิมานำกันหลายคนอยู่ครับหรือ เอฟ ซี แฟนคลับ แถวศรีสะเกษอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับต่างจังหวัดก็สิมานำกันหลายคนครับ อ่านะบางคนได้ยินข่าวว่ามากางเต็นท์แล้วเด้ครับกางเต็นท์ข้างๆบ้านอีหลาแล้วนะครับสำหรับพ่อฮักแม่ฮักบางท่านนะครับเนาะ ก็ พอดีเลยครับ สำหรับพี่น้องที่บ่ได้ไปทางใดนะครับเนาะ วันที่สามสิบเอ็ด นะครับ อ่านะครับ สามสิบเอ็ด เบิ่งหมอลำมันม่วนพ่อเอกเอนเตอร์เทนเมนต์จ้างแล้วก็ ต่อด้วยงานขึ้นบ้านใหม่ต่อได้ครับเนาะเออนะครับไปเลยครับมากันได้หลายครับไปเป็น หมู่อีหลานะครับอยู่ศรีสะเกษมาเด้อมาเด้อครับมาโลดครับอีหลาต้อนรับ คนทุกผู้ทุกคนล่ะครับเนาะครับมากันได้หลายครับ หมู่โรงเรียนเก่าโรงเรียนใหม่นะครับมาเด้อครับมาได้หลายครับนะ เอฟ ซี รุ่นจิ๋วรุ่นใหญ่รุ่นกลางนะครับมากันได้หลายครับพี่น้อง นะครับ สำหรับงานขึ้นบ้านใหม่นะครับพี่น้องครับอ่านะครับ ก็หนาวนะครับเมื่อคืนนะครับเพราะศรีสุวรรณก็หนาวนะครับเนาะเมื่อคืนนะครับโอ้อีหลาก่อนขึ้นเวทีก็โอ้ดู หนาวนะครับแต่สู้ครับอานะครับ สู้เต็มที่นะครับเนาะ ครับเออฝากครับพี่น้องนะก็สำหรับ เค เอ สาม แม่นบ่ครับอ่าคมชัดลึกอวอร์ดครับฝากไว้พี่น้อง ไปโหวตก็โหวตทาง ไปไปเบิ่งทางเพจคมชัดลึกก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อคมชัดลึกอย่าลืมครับ เค เอ สาม ครับน้องหญิงเพชรบางแพงครับ เค เอ สาม ครับน้องหญิงเพชรบ้านแพงอย่าลืมนะครับเนาะ โหวตให้เป็นลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนอีก ปีหนึ่งครับ เพื่อเป็นรางวัลตอบแทนให้ อีหล่าเนาะเพื่อเป็นรางวัลนะครับกับคนทำงานนะครับ ได้รางวัลแล้วก็จะรู้สึกภูมิใจนะครับเนาะคนโหวตก็ภูมิใจนะครับคนได้ก็แฮ่งภูมิใจครับพี่น้องครับ อาเอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดันเพลงนำกันช่วยกันครับพี่น้องนี่เพลงนี่เพลงมหาชนคือกันครับสาวส่ำน้อยคอยฮัก พี่น้องสาวส่ำน้อยคอยฮักสิแตะห้าล้านแล้วครับนี่ก็เป็นของขวัญให้อีหล่าปีใหม่ได้คือกันครับ อ่าเข้าไปเบิ่งยอดวิวเมื่อกี้ล่าสุดอยู่สี่ล้านเก้า แสนนะครับสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นกว่าวิวนะ ขาดอีกบ่กี่หมื่นครับพี่น้องเอ้าผมเชื่อว่าแตกแน่นอนครับ มื้อนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบห้านะครับเนาะ จั่งใดก็แตกครับห้าล้านวิวครับซอยกันครับพี่น้องอ่าสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับ เพลงกำลังมาแรงในต่อๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะเป็นต่อๆว่าจะเป็น YouTube ก็มาแรงครับตอนนี้ครับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับ จะทะลุห้าล้านแล้วครับภาคภูมิใจครับพี่น้องอ่ะ ไปดันต่อครับ ห้าล้านวิวครับไปนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับช่องสองแสบวาไรตี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนี่ยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะคนละไลค์คนละแชร์นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี พลังรักพลังรักพลังเงียบพลังบวกครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับอ่านะครับไลน์นี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่ไลน์หน้าเนาะครับพี่น้องครับ